Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ bao chon อัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับกอนคาดราคาอ้อยปี หกสามทับหกสี่ ประชุมกอนประกาศราคาจริงชาวไร่ลุ้นถึง หนึ่งพัน บาทหรือไม่ รายงานข่าวจากคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกอนเปิดเผยว่าทิศทางราคาอ้อยขั้นต้นฤดูหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ มีแนวโน้มอยู่ในระดับสูงเฉลี่ย แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทต่อตัน เนื่องจากราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดโลกเฉลี่ยเพิ่มสูงมากขึ้น อยู่ในระดับ สิบสี่ถึงสิบห้า เซนต์ต่อปอนด์ หลังสต็อกน้ำตาลโลกลดลงจากผลผลิตของไทยในฤดูหีบดังกล่าวมีทิศทางปรับลดลงอย่างต่อเนื่องจากผลกระทบภัยแล้งโดยทั้งสามฝ่ายทั้งรัฐโรงงานและชาวไร่อ้อยประเมินว่ามีประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านตันเท่านั้นสำหรับฤดูหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ นี้ ซึ่งตอนนี้บริษัทอ้อยและน้ำตาลทรายไทยหรืออนทซึ่งรับหน้าที่เป็นผู้บริหารน้ำตาลทรายดิบส่งออก แปดแสน ตันได้บริหารจำนวนน้ำตาลล่วงหน้าฤดูหีบใหม่แล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย ทำได้ สิบหก เซนต์ต่อปอนด์ หากทำราคาระดับนี้จะมีโอกาสเห็นราคาอ้อยขั้นต้น แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทต่อตัน แต่ยอมรับว่าผลผลิตปีนี้แม้ผลจะมีเข้ามาแต่ก็มาช้าแต่เป็นท้ายฤดูเพาะปลูกแล้วจึงส่งผลกระทบ ให้ปริมาณอ้อยลดต่ำลงซึ่งชาวไร่อ้อยส่วนใหญ่ประเมินว่าจะไม่ถึง หกสิบ ล้านตันด้วยซ้ำไป ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดซึ่งปริมาณดังกล่าวหากมีการเปิดหีบยอมรับว่าระยะเวลาหีบของโรงงานที่ จะมีโรงงานเพิ่มอีกหนึ่งแห่ง เป็นทั้งสิ้น ห้าสิบแปด แห่งจะใช้เวลาหีบเพียง สี่สิบห้า วันเท่านั้นก็อาจจะได้ปิดหีบแล้วสำหรับฤดูการผลิตปีนี้ อย่างไรก็ตามในส่วนของปัญหาผลผลิตอ้อยที่ลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องเรื่องนี้ถือเป็นประเด็นที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกำลังหาทางออกซึ่งปัญหาการส่งมอบน้ำตาลทรายตามสัญญาเก่าฤดูหีบปี หกสองทับหกสาม ที่โรงงานน้ำตาลหลายแห่งต้องเลื่อนการส่งมอบเนื่องจากโรงงานได้ทำสัญญาขายน้ำตาลเกินปริมาณน้ำตาลที่ผลิตได้จริงๆซึ่งโรงงานน้ำตาลหลายแห่งทำสัญญาไว้มาก เพราะคาดว่าจะมีผลผลิตเข้าโรงงานน้ำตาลมากในปีที่ผ่านมาแต่ไม่ได้ดังที่คาดหวังไว้จึงต้องส่งมอบน้ำตาลล่าช้าซึ่ง ก็จะต้องหาทางแก้ไข ทั้งนี้โรงงานน้ำตาลยังได้มีข้อเสนอที่จะขอรับซื้อน้ำตาลทรายดิบจาก อนทที่อนทบริหารทั้งหมด แปดแสน ตัน แม้ว่าชาวไร่อ้อยบางส่วนจะไม่ขัดข้อง แต่การดำเนินการดังกล่าวจะขัดต่อระเบียบที่กำหนดไว้ ดังนั้นจำเป็นต้องแก้ไขระเบียบซึ่งต้องใช้เวลานานนั่นเองสำหรับการแก้ไขระเบียบ ของ อนท ซึ่งโรงงานน้ำตาลและ สอนได้ หารือแก้ไขในส่วนนี้นะครับสำหรับฤดูหีบที่จะเปิดนี้ ชาวไร่ก็ลุ้น ว่าจะถึง หนึ่งพัน บาทหรือไม่แต่ก็มีหลายโรงงานน้ำตาลที่ประกาศว่าจะรับซื้อ หนึ่งพัน บาท ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ นี้ ที่จะเปิดหีบนี้นะครับสำหรับปริมาณอ้อยก็ลดต่ำลงแต่ก็มีอีกหลายปัจจัย มีหลายอุปทาน ที่ จะทำให้ถึงหรือไม่ระหว่าง แปดร้อย เก้าร้อย หรือ หนึ่งพัน บาทจะถึงหรือไม่ซึ่งมีอุปทานภายนอก ซึ่งก็รอลุ้นนะครับสำหรับ การที่เวียดนามผู้ค้าน้ำตาลเวียดนาม จะ ไต่สวน ไทยเรื่องการทุ่มตลาดนั่นเองนะครับก็จับตาเป็นที่จับตามองอีกเช่นกันนะครับจะเป็นอีกอุปทานหนึ่งที่เวียดนามจะขึ้นภาษีการนำเข้าน้ำตาลจากไทยก็อาจจะเป็นปัญหาอีก ส่วนหนึ่งและอุปทานน้ำตาลโลกนะครับ ที่ทาง อินเดียก็มีน้ำตาลสต็อกไว้มากนะครับถ้าหากอินเดียส่งออกน้ำตาล ไปยังต่างประเทศนะครับก็จะทำให้ราคาน้ำตาลต่ำ อีกเช่นกันเป็นอีกอุปทานหนึ่งแต่ทางอินเดียก็ยังยากที่จะเข้าไป รับน้ำตาลได้นะครับเพราะเกิดสถานการณ์โควิดก็เป็นปัจจัยที่ของไทยก็ดีขึ้นนั่นเองนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ